สวัสดีค่ะสองนำ channel นะคะ คลิปนี้ไม่ได้จะพาเพื่อนๆมายังจังหวัดกระบี่ค่ะ มา Unseen Thailand กันค่ะทุกคน หลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่รู้จักที่นี่นะคะ ที่นี่จะมีน้ำพุร้อนเค็มค่ะทุกคน เรามาพักกันยังน้ำพุร้อนเค็มรีสอร์ทนะคะ อันนี้ก็เข้ามาปุ๊บก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์นะ แล้วก็จะมีเป็นคาเฟ่นะคะ บริการนักท่องเที่ยวค่ะ สถานที่ก็โล่งๆสะอาดดีนะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีสินค้าพื้นเมืองจำหน่ายนะคะ กระเป๋าชุด กางเกง นี้นะ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นในส่วนของร้านอาหารนะคะ นี่กลัวเดินชนมากเลยแก้ว <laughs> ร้านจอดรถนะคะ นี่กว้างเลยค่ะ รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปห้องพักกันนะคะ ถึงห้องพักแล้วนะคะ อ่า ไม่ได้มาหลัง <laughs> เด็กๆนะทุกคนก็จะรกแล้วนะคะ มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ มีแบบวิลล่าห้องเดี่ยวห้องรวมอะไรเยอะเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจน้ำพุร้อนเค็มรีสอร์ทเลยนะคะ ห้องของแม่เนตรนี่จะชื่อว่าห้องดีลักนะ นี่เอามีลิงหนึ่งตัวนะคะทุกคน ในห้องก็จะมีเป็นสระนะคะ เป็นอ่าง <laughs> ส่วนตัวให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีข้อควรปฏิบัติในการแช่น้ำพุร้อนนี่ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามที่เขาเขียนไว้นะคะ ก่อนลงก็อาบน้ำเย็นก่อนนะทุกคน ไปเลยจ้า
ทำตามระเบียบนะคะ ก็คือแช่น้ำก่อนประมาณ สองสาม นาทีแช่ขานะคะ เอาน้ำแตะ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 นะ ให้มีเกิดความซึมในร่างกายนะคะ นี่ร่างกายเดี๋ยวร่างกายจะรับไม่ไหว อ่าก็สบายตัวค่ะ แล้วเราก็ลงไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ก็จะมีแบบเป็นขั้นบันไดไว้นะทุกคน ตอนนี้ก็แช่ทั้งตัวแล้วนะคะ ร้อนรับได้นะคะ อ่านี่ลงลงทั้งตัวละ อืมโอ้ยสบาย ถามว่าน้ำเค็มไหม <laughs> แอบชิม เค็ม อ่าแล้วก็แช่น้ำไปนะคะอันนู้นก็จะเป็นห้องพักเลยนะทุกคน คือแบบเป็นสระแบบส่วนตัวเลยนะคะ อ๋อ สบายมาก อิสระด้านนอกก็จะมีเป็นสระ หลายๆสระด้วยนะคะ สามารถลงได้หมดเลย สบายตัว
พามาชมอีกห้องนึงนะคะ ชื่อว่าเจแปน จะใหญ่กว่าห้องที่แม่เนตรอยู่นะคะ นี่ พักได้หลายท่านค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็น ลานข้างนอกนะคะ อืมมีอุณหภูมิ หลายบ่อเลย อืม
แม่จะพาไปเที่ยวบ่อสามสี่นะสี่สามนะมาตามผมมา
อืม
มาลองหน่อยว่าร้อนไหม
อืมค่ะ อืม อืม
อันนี้ร้อนไหมอ่ะ จับไม่ได้หรอ
เขาจะมีจุดให้อาบน้ำก่อนนะคะ น้ำเย็นนะ มีข้อปฏิบัติ อืม <laughs> อืม สระโอ้ มีหลายสระ อันนี้สี่สิบสาม
ลุงพูดครับ
อืม
แค่เราเจอ
น้ำพุร้อนเค็มนะคะ เรียกได้ว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทยเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีทั่วโลกนะคะ แค่สามแห่งเท่านั้นนะคะ มีที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีที่สาธารณรัฐเช็กนะคะ แล้วก็มีที่ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ไทยแลนด์ของพวกเรานะคะ ถ้าใครมีโอกาสนะ แม่เนตรอยากให้มานะคะ มาลองดูสักครั้งค่ะ
ทำกับหนูก็คืออยากให้เขาอะรู้จักหนูให้เขาสนใจหนู
นี่เป็นอีกโซนหนึ่ง โซนนี้นะคะจะเป็นน้ำเย็นอ่าไว้บริการนะคะ ไม่ใช่มีแค่น้ำร้อนนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นสระ ที่ลึกหน่อยนะคะสระผู้ใหญ่นะ แล้วก็ฝั่งนู้นจะมีสระเด็ก สระเด็กสระเด็กอันนู้น
พ่อไม่มาเล่นสระนี้นะพ่อต้องไปเล่นสระนู้นก่อนถูก
ปลาหมึก ฝั่งนู้นสระเด็ก
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปรับประทานอาหารเช้านะคะ มาถึงก็แจ้งเลขห้องพักนะคะ แล้วก็บรรเลงเลยค่ะ ตักอาหารทานเองได้เลย
เห็นแล้วทุกคนนี่ในหม้อนี้น่าจะเป็นข้าวต้มนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ข้าวผัดนะ มีบะหมี่นะคะ มีไส้กรอก อ่า ไข่ดาว ขนมปัง โซนนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำชากาแฟ นม น้ำส้ม น้ำเปล่าค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้สองนำ channel ด้วย คลิปนี้ไม่ได้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ